สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ คือการทำนายงานเด่นเลขนำโชค รายไตรมาสค่ะ ซึ่งก็จะให้ผล สาม เดือนเลยนะคะ ก็คือเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา มีแถมกันยานิดหนึ่งนะคะ ในการทำนายเนี้ยส้มเปิดไพ่เต็มเซตสิบใบเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นการทำนายรวมอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆไปนะ ให้มันเป็นในเรื่องของไกด์ไลน์นะคะ ภาพกว้างๆก็แล้วกันนะคะ ในช่วง สาม เดือนนะคะ แล้วก็อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลย ไม่เสียหาย แต่นำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องงานเงินจำนวนมากเด็ดขาด ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างค่ะ ส้มฝากนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ช่องนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาค่ะ สำหรับชาวพฤษภนะ มันก็น่าสนใจตรงที่ว่ามันจะมีดาวมาเจอกันในช่วงที่เหมือนกับในช่วงที่ผ่านมาแล้วในช่วงเมษาพฤษภา ซึ่งนั่นก็คือ ราหูกับมฤตยู นะคะ เอ่อ มันจะมีการเหมือนไปเจอกันแบบหลอก คือมฤตยูไม่ได้เข้าไป จริงๆ ไม่ได้ย้อนเข้าไปที่ราศีเมษจริงๆ แต่ว่ามันเป็นการพัก เขาเรียกว่าดาวพักหรือดาวถอยหลังในเชิงโหราศาสตร์ในตาม ตำราโหราศาสตร์ไทย นะคะ แล้วก็ มันก็จะทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คือส้มมีความรู้สึกว่าในความขมุกขมัวทางด้านจิตใจอ่ะ มันจะเป็นตามลีลาในช่วงเมษาพฤษภาที่ผ่านมา คือมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับแบบ อยากชนะอุปสรรค เรี่ยวแรงกำลังมันจะมีถึงแม้ว่าอังคารนะคะ มันก็จะมีการวนกลับไปกลับมาเดินผิดปกติด้วยนะนะคะ มีความเสื่อมมีความเป็นปราอาจจะอ่อนกำลังลงบ้าง แต่มันเหมือนกับว่าราหูกับมฤตยูตรงเนี้ยมันมาช่วยทำให้แรงมันอาจจะกลับมาเหมือนเดิม เออ เหมือนจะขี้เกียจแต่ไม่ขี้เกียจเลยอะ่ะ มันเหมือนจะมีอะไรทำให้เรามีแรงอยู่ตลอดเวลาช่วยเสริมแรงเรานะคะในการทำงาน นะ เพราะว่า ราหูเนี่ยก็ยังมาจากเรือนการงานอยู่ ถ้าเกิดคุณไม่หยุดคิดหยุดทำนะคะ ส้มเชื่อว่าคุณมีแรงมากขึ้นกว่าเดิม ลองไปดูลีลาชีวิตในเรื่องการทำงานในช่วงเมษาพฤษภาจะคล้ายๆกัน นะคะ แล้วก็ เอ่อ ในเรื่องของงานออนไลน์อ่ะก็ต้องถือว่ายังทำได้ดีอยู่นะคะ ในส่วนของ การเงิน นะคะ เอ่ ยังต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารหลักฐานอะไรต่างๆในเรื่องเงินอยู่นะคะยังต้องระวังอยู่พวกหุ้นส่วนเรื่องการเงินนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยอยู่ในเรือนที่อาจจะต้องระมัดระวังเหมือนกันนะนะนะคะอยู่ในเรือนปัตตนิมรณะอะไรประมาณเนี้ยนะคะอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องเอกสารสัญญาในเรื่องเงินยังต้องระมัดระวังอยู่แต่ในบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เงิน ได้เงินแบบได้เงินมรดกได้เป็นอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ได้เงินประกันได้เงินอะไรที่เราเคยลืมไปแล้วว่า เราจะได้แต่มันก็กลับมาทำให้เราได้ประมาณเนี้ยเออนะคะในช่วงไตรมาสนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งคือเสน่ห์ของคุณจะดีมากๆเพราะว่าในเรือนปัตตนิของคุณน่ะนะคะในช่วงปลายปีเนี่ยจะมีเกตนะคะพระเกตมีดาวศุกร์มีอาทิตย์นะคะแล้วก็มา มีอังคารมะเร็งอีกเพราะฉะนั้นเสน่ห์นี่โห เสน่ห์แรงมากแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของอารมณ์ร้อนในเรื่องของความรักนะ เพราะว่า อาทิตย์กับอังคารก็ไม่ค่อยโอเคกันเหมือนกันระวังในเรื่องของหุ้นส่วนต่างๆเรื่องของคนรักอะไรต่างๆระวังในเรื่องอารมณ์ระวังในเรื่องความหลง นะในเรื่องของความรักซ้อนอะไรอย่างเงี้ยเออต้องพูดแหละนะคะแต่ว่าเสน่ห์ในเรื่องของการทำงานเนี่ยจะดีมากนะคะ ละเว้นการใช้อารมณ์ในเรื่องการทำงานนะคะแล้วเสน่ห์จะดีมากๆเลยบอกตรงเลยพูดจาดีอะไรดีนี่โห สามารถที่จะเสน่ห์เนี่ยทำให้ปิดจ็อบนะ ในเรื่องของการดีลงานดีลธุรกิจได้ดีเลยนะคะอ่ะมาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้างนะคะในช่วงกันยานี้ขึ้นไพ่อัศวินเหรียญหัวกลับสุขภาพนะคะระมัดระวังเรื่องสายตาและการขับรถขับราด้วยยังต้องระวังอยู่ใจเย็นๆนะคะในการขับรถ ในเรื่องของการทำงานเรารับทุกงานเลยค่ะ <laughs> ชาวพิจิกกังวลในเรื่องความมั่นคงในการทำงานกังวลเรื่องความมั่นคงในเรื่องการเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ใครมาจ้างงานมีงานอะไรงานเสริมอะไรทำหมดเลย อะไรก็ตามที่ได้เงินรับหมดไม่เกี่ยงเงินน้อยไม่คอยวาสนาจริงๆความกังวลในเรื่องเงินตรงนี้ทำให้เราอะ รับทุกโอกาสที่เข้ามา ไม่ข้ามไปเลยสักโอกาสหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะนะคะพอช่วงเดือนตุลานะช่วงตุลาขึ้นไพ่เออ เจ็ดถ้วยหัวกลับ เรื่องเงินพยายามจะลดละความโลภอะค่ะ เพราะเรารู้ว่าถ้าเราโลภนี่หมดตัวแน่เลย นะชาวพฤษภพยายามที่จะนิ่งไว้เวลาที่ใครบอกว่าทำอย่างนี้แล้วรวยนู่นนั่นนี่นิ่งมากๆในเรื่องเงินพยายามเก็บแล้วไม่เอาไปลงทุนอะไรเพิ่ม นะคะ เอ่อต้องระวังคนที่แฝงตัวมาแบบพูดจาดีนะแต่ว่าตั้งใจโกงเงินเราอันนี้ให้ระวังด้วย ในเรื่องของการทำงานเราจะรู้สึกว่าคิดอะไรไม่ค่อยออก ในช่วงตุลานะคิดไม่ออกอะหรือพักผ่อนน้อย เออตุลานะไอเดียนะคิดไม่ค่อยออกพักผ่อนน้อยหรือคิดได้ช้า นะ ก็ดูแลในเรื่องสมองในเรื่องของ การกินอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้พออ่ะเออมันเบสิกอะแต่ว่า <laughs> เข้าใจว่ามันทำยากแต่ทำให้ได้จะดีที่สุด นะคะ ในเรื่องสุขภาพระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับน้ำต่างๆ โรคไต โรคที่เกี่ยวกับ ความเครียด อัลไซเมอร์ แบบเนี้ย ลืมชั่วขณะ หลงหลงลืมลืม แบบนั้นน่ะนะคะ ช่วงพฤศจิกา The Lover เสน่ห์ดีมาก กลับมามี passion ในการทำงาน ไฟลุกโชนโชติช่วงชัชวาล นะคะ มีความรักในการทำงานที่ทำ อยากจะเติมเสริมนู่นนั่นนี่กลับมาพัฒนาตัวเองดู ดูแลบุคลิกภาพ สวยหล่อดีลงานปิดจ็อบได้ดี ดีมากเลย มีงานจ้างงานอะไรเข้ามา ตำแหน่งตำแหน่งดีนะคะ มีคนช่วยเหลือในการทำงาน มีมิตรภาพที่ดี เจอมิตรภาพที่ดีในการทำงานดีมาก ดีมากๆเลยในช่วงพฤศจิกาถือว่าดี ในเรื่องเงินต้องระมัดระวังเงินที่เสียไปกับในเรื่องของ อ่า คนรัก เปย์คนรัก ถ้าเสียมากคืออาจจะต้องระมัดระวังแบบเหมือนเราเมตตาคนเขารักคนเขาแล้วเขาแบบ เอาเปรียบเราอะไรอย่างเงี้ย ดูให้ดีนะคะ ส่วนใหญ่จะเสียเงินกับในเรื่องของคนรักอะ คนที่เราเมตตาไว้ใจแบบนั้นอะนะคะ เอ่อ ความรู้สึก นะคะ ความรู้สึก เออ งานที่ทำได้ดีนะคะ จะเป็นงานที่เกี่ยวกับ organize ต่างๆ จัดการจัดงานอีเวนต์ งานที่เกี่ยวกับการเกษตรก็ทำได้ดีค่ะนะคะ สภาวะจิตใจค่ะ <laughs> สภาวะจิตใจนะคะ ความรู้สึกนะ ในเรื่องของ การงานการเงินต่างๆ ต้องการประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด นะคะ ขึ้นไพ่ King of Swords หัวกลับ ในบางทีเป็นความรู้สึกของตัวเราเองที่ต้องการประสบความสำเร็จมาก ในบางครั้งมันเป็นเรื่องที่เรารู้ว่าแอบมีศัตรูในเรื่องการทำงาน แต่สิ่งที่ชาวพฤษภ คิดอยู่เสมอก็คือ ฉันจะอยู่ในเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แม้ว่าจะมีคนเดินจากไปจากเส้นทางนี้แล้วก็ตาม ฉันจะอยู่ ไปตลอดนั่นแหละ <laughs> นะคะ ฉันจะอยู่ เพราะว่าเหมือนเรา ส้มมีความรู้สึกว่าช่วงเนี้ย ชาวพฤษภเหมือน ตกตะกอนได้แล้วว่า เออ อะไรคือสิ่งที่เรารัก อะไรคือสิ่งที่เราจะอยู่กับมัน เป็นอาชีพที่เราแบบ ทำได้ตลอดอะไรประมาณเนี้ย เออ เรารู้สึกว่า สักวันหนึ่งอะ เราทำไปพักไป เราทำไปพักไป เราทำไป เรา เราอยู่ในเส้นทางนี้ทำไปพักไป แต่เราจะประสบความสำเร็จเอง เพราะ ในเส้นทางนี้มีคนที่เขาไม่ได้อึดเท่าเรา เขาไม่ได้อึดเท่าเราอยู่ด้วย แล้วเขาจะจากไป จากไป จากไป สุดท้ายเหลือแค่เรา เรารู้สึกว่ามาราธอนแบบนี้ ถ้าเราอยู่ได้จนคนสุดท้ายเนี่ยแหละคือชัยชนะ อืม เรารู้สึกแบบนั้น ชาวพฤษภต้องการชัยชนะอย่างรวดเร็วค่ะ แต่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ถ้ามันเป็นชัยชนะที่มันอาจจะช้า แต่มันชัวร์มันก็ดีกว่า และเรามีจุดเด่นตรงที่ว่าเราเป็นคนอึดอะ เราเป็นคนพันอึดอะ แก เออ เราเป็นคนพันอึด เพราะฉะนั้น สบายๆนะ อยู่นานๆ เราจะอยู่ไปนานๆ อะไรประมาณนี้เลยนะคะ ในช่วงประมาณธันวาไพ่บทสรุปนะคะ ขึ้นไพ่ห้าไม้เท้า ส้มคิดว่าจะมีการทำงานเป็นกลุ่มทำงานเป็นทีมมากขึ้น ชาวพฤษภจะมีการทำงานเป็นทีมมากขึ้น โอเค มีการถกเถียงกันบ้างอะไรกันบ้าง เป็นเรื่องปกตินะคะ ในการทำงานเป็นทีม แต่รู้สึกว่าคุณจะทำได้ดีขึ้นนะ มันเหมือนกับว่าคุณเปิดตัวเองนะคะ เปิดตัวเองให้ใจกับคนอื่น มีการทำงานกับคนหมู่มากเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คืออารมณ์นั่นแหละ คือบางทีมันมีการถกเถียงกันโน่นนั่นนี่ความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้าง ระวังอารมณ์อย่างที่ส้มบอกไปเลยนะคะ ระวังอารมณ์ให้มากๆนะ แล้วก็มาดูกันที่ผู้คนรอบข้างนะคะ เอ่อ ในเรื่องของเงินภาระค่อนข้างเยอะนะ ในช่วงธันวา ภาระคนรอบตัวเนี่ยแหละ อืม ภาระปกติคนรอบตัวเนี่ยแหละนะคะ ในเรื่องของผู้ที่มีอิทธิพลนะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขาเป็นคนทำงานหนักมากนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นคนทำงานหนักมากๆ อารมณ์เหมือนเขาแบบเหมือนน้อยใจ อารมณ์เหมือนน้อยใจชาวพฤษภยังไงก็ไม่รู้อะ เออ แล้วก็เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่า ถ้าเขาเป็นหัวหน้าคุณนะ เขาจะเป็นคนเก่งมาก แล้วก็เขา เขาเหมือนมองอะ คอยมองชาวพฤษภอยู่นะคะ อยากให้โอกาส อยากอะไรหลายๆอย่าง รู้สึกว่าเหมือนเขาเอาใจมาที่ชาวพฤษภค่อนข้างเยอะนะคะ เอ่อ มี มีบางอย่างที่เขาอาจจะทำงานหนักหรือจี้ไปบ้าง เป็นคนเจ้าระเบียบบ้าง แต่ว่าเขา เขารู้สึกว่า ส้มคิดว่าเขาหวังดีมากอะ เขาหวังดีอะ เขาอยากให้ตำแหน่ง เขาอยากป้อนงานให้ชาวพฤษภอะ เออ นะคะ เอ่อ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล ถ้าเป็นเจ้านายนี่ก็ดุมากเลยนะ เป๊ะมาก ไม่ค่อยยืดหยุ่น เอาแต่ใจนะคะ ทำใจนะ ชาวพฤษภอยู่กับชาวธาตุลมต้องทำใจเยอะๆเลย เราอย่ามากดดันตัวเองทีหลังนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเป็นในเรื่องเงินนะให้ระวัง ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลระวังเลยนะคะ เขาจะมาเล่นงานเราหรือเอาเปรียบเราในเรื่องเงิน ด้วยการโกงเงินเราได้ ทั้งๆที่เขาก็อาจจะมีชีวิตเขาไม่ได้ลำบากก็ได้ แต่เขาจะมาทอนลดทอนเงินจากเราอะ เออ ระวังให้ดีนะ นะคะ ระวังการโดนโกงเงินจากชาวธาตุลมนะคะ ส้มเตือนบ่อยนะ เออ ชาวธาตุดินให้ระวังชาวธาตุลมในเรื่องเงินทองอะไรต่างๆเงี้ยเนาะนะคะ เอ่อ แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหานะ ปัญหาและวิธีการแก้ไข Nine of Cups นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของเสน่ห์ อืม นะคะ เอ่อ ปัญหาก็คือเสน่ห์ <laughs> ปัญหาก็คือเสน่ห์ คือบางที เสน่ห์มันล้นเหลือนะ เออ ระวังความเจ้าชู้ เสน่ห์อะไรต่างๆ คือถ้าเป็นโสดก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ก็ต้องระวังเวลาเลือกเลือกไม่ถูกเด้อ เออ นะคะ เลือกทีละคนก็ได้ สำหรับคนมีคู่เนี่ยให้ระวัง คือมันจะไม่พูดก็ไม่ได้อะ มันจะไม่พูดเรื่องความรักก็ไม่ได้ ระวังไปพัวพันเกี่ยวกับความรักที่ไม่ปกติแล้วมันมีส่วน เกี่ยวกับในเรื่องทำให้ภาพลักษณ์ในการทำงานมันแย่ลงนะดูให้ดีนะ ระวังตัวเองให้ดี วิธีการแก้ไขปัญหาทุกอย่าง คือการพูดดี เจรจาดี พูดดี ใช้เสน่ห์ ใช้บุคลิก ใช้การยิ้มแย้ม ใช้อะไรก็ได้ ที่เป็นการพูดดีๆ ใช้ได้ทุกที่ แก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง แม้ว่าจะมีคนสาดไฟเข้ามาก็ตาม แต่เราต้องสาดน้ำออกไป สาดน้ำ สาดน้ำแข็งอะไรก็ว่ากันไป นะคะเนี่ย เอ่อ มีคนจะแบบ หาเรื่องหาราวกับเราหรือใจร้อนกับเราอย่าใจร้อนกลับนะคะ เย็นไว้ เย็นไว้แล้วสิ่งที่ตอบแทนกลับมามันมีคุณค่าแล้วเราจะรู้สึกว่าโอ้ดีแล้ว ดีแล้วที่เราไม่ร้อนออกไปนะคะ ใจเย็นให้มากจะดีค่ะ แต่มาระวังเรื่องการเดินทางนะในเรื่องของสุขภาพอะ ในช่วง อืม ในช่วงกันยาตุลาต้องระวังเรื่องการเดินทางให้มากนะคะ เนาะ เรื่องอารมณ์อะไรอาจจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของล้อหรืออะไร ช่วงล่างนะคะ ก็ไปดูให้ดีก่อนเนาะ ช่วงกันยาตุลาพยายามอย่าเดินทางไกลเยอะแล้วกันนะคะ แต่หลังจากนั้นก็ค่อนข้างดีนะคะ โอเคค่ะ ในเรื่องสุขภาพอาจจะมีโดนวัคซีน ฉีดวัคซีน มีของมีคมบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เป็นพวกกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อ แขนขาระยางต่างๆ มดลูกแบบนี้นะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่โรคกระดูกค่อนข้างมาแรงแล้วก็เกี่ยวกับมดลูกนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ Six of Wands มาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาจากทะเบียนรถ มาจากทะเบียนรถนะ Ten of Swords นะคะ สิบ ดาบ อันนี้ก็ทะเบียนรถได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลที่ทำงานหนักมากๆ หรือกำลังป่วยอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะคะ เลขนำโชคนะคะได้ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่ง เลขนำโชคไตรมาสนี้เอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ ที่ดีกับคุณ หนึ่งสี่หนึ่ง นะถือเป็นเลขมงคลนะคะ เอามาดูกันที่ ไพ่ นางฟ้าออราเคิลนะคะ แนะนำอะไรกับชาวพฤษภบ้างนะ ไพ่พูดแต่ถึงเรื่องของความแน่วแน่ หากคุณอยากประสบความสำเร็จ ในชีวิตอะนะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินหรืออะไรก็ตามคุณตั้งใจอะไรไว้อะนะ ก็คืออย่าวอกแวกนะคะเนี่ย intentions achievement นะคะ อันนี้ ความตั้งใจความแน่วแน่ในเป้าหมาย อย่าลืม อย่าเลือนนะคะ แล้วก็ learning new skills นะคะ คือ ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด อืม นะคะ เพราะว่า ส้มว่ามันก็เกี่ยวเนื่องกับดาวมฤตยูนั่นแหละนะคะ คือถ้าเกิดมีดาวมฤตยูเข้าแล้วเราไม่พัฒนาตัวเองอะ ไม่เรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้าง เราจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง คือกลายเป็นคนล้าหลังไปเลย แล้วคราวนี้ส่งผลกระทบต่อการทำงานและการทำธุรกิจด้วยนะ เพราะฉะนั้นพัฒนาตัวเองให้ทันโลกอยู่เสมอเห็นไหมคะ เห็นไหมเนี่ย เออ มีจักรวาล มีอะไรแบบนี้นะคะ คือมันต้องแบบ คือเรียนรู้อะให้ให้รอบ ทั้งในระดับที่แบบเชิงลึกแล้วก็เชิงกว้างด้วยนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง นะคะ แล้วความสำเร็จจะมาถึงค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชาวพฤษภนะ ขอให้ชาวพฤษภทุกคนมีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงาน มีความร่ำรวย มีโชคลาภ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ